ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ <laughs> ดูทุกคน รู้สึกว่าจะรกหน่อยนะทุกคนแต่ก็ ขออภัย เพราะว่า ทำคนเดียวนั้นรีบนะคะ ตองก็หมดต้องตัดตองไปด้วยนะคะแล้วก็ห่อไปด้วยนี่นะคะ ทุกคนวันนี้ทำ เขาเรียกว่าข้าวต้มผัดนะทุกคนนี่ต้มผัดวันนี้นี่ห่อได้เยอะแล้ว ใส่ถั่วเหลืองนะคะ เสียดายไม่มีเตยหอมเนาะถ้ามีเตยหอมสุดยอดเลยทุกคน วันนี้ลุยคนเดียวเนาะก็เลยขี้เกียจหน่อยทำห่อใหญ่ใหญ่เลยทุกคนเอาแบบ ห่อเดียวอิ่มนะ นี่นะคะทุกคน <laughs> นี่ขนมเทียนไม่ใช่ขนมเทียน ขนม ข้าวต้มผัดเนาะ นี่นะคะ คิดว่า ออกพรรษาอยากจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆคล้ายๆข้าวต้มผัดนะแต่ที่เขา ทำขนมปิ้งอะ ทำแหลมๆน่ะ แต่ไม่รู้ว่าแม่พีจะห่อเป็นไหมนี่นะคะ ก็ลุยอยู่คนเดียวนี่นะคะอันนี้ยังไม่ผสม มะพร้าวก็ยังไม่ขูดนะทุกคน นู่นมะพร้าวก็ยังเป็นลูกอยู่เลย วันนี้รู้สึกว่า <laughs> จะเกินการหน่อย ลุยอยู่คนเดียวนี่นะคะมะพร้าวยังเป็นลูกอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรอ่ะลุยงานคนเดียว วันนี้ โอเคมาห่อข้าวต้มกับค่อยมาทุกคน เอา วันนี้ถึงรอบแล้วนะ ถึงรอบที่ต้องไปต่อแล้ว ล้อก็เฮี้ยนทะเบียนก็ขาด <laughs> ถึงรอบต้องไปต่อนะทุกคน ลกเลยวันนี้ ทำไปด้วยตัดตองไปด้วย หมดแล้ว จะโชว์วิธีห่อให้ดู นี่นะ พับตองมาแบบนี้ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ ข้าวกำลังดูดซับ น้ำตาล ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไปไหม เนี่ยมันจะออกมาได้สวยเลย แหลมเลยนะทุกคน นี่ นะคะก็พลิกมาแบบนี้ เนี่ยมันจะออกมาแหลมสวยเลย นี่ทุกคน ห่อเล็กไปอ่ะ